เดี๋ยวมา test มีด Nakiri ตัวนี้ตีแบบดั้งเดิมนะ สอดไส้แกน รับเก็บคมให้ แยกชั้น เงา เงาเป็นกระจก เดี๋ยว จะลอง test คมดูก่อน อืม คม คมจัด คมจัดนะ คมจัดจ้าน รับรอง อืม แค่วางอย่างนี้ลง กระเด็น คมสุดยอด อืม คมกระจาย เดี๋ยวเทสกับตัวกระดาษให้ดู คมหวานเจี๊ยบมาก มุมถ่ายมันไม่ค่อยมี